นบีเนี่ยเอาลูกสาวมาทำภรรยาเอา ลูกสาวตัวเองมาต้องการที่จะมาทำเป็นภรรยาอะไรเยอะแยะมากมายเป็นตุเป็นตะครับ
เออเนี่ยอาจารย์มุนซิด ข้อความอย่างนี้นะ ที่ กล่าวหาใส่ร้ายว่านบีเอาลูกสะใภ้
อืม
เอามาเป็นเมียตัวเอง
ครับ อืม
ก็คือมันข้อความที่นั่นนั่นแหละมุนาฟิกีนในยุคนบีนั่นแหละที่มันจะทำลายนบีอ่ะ
ในอดีตก็มีแล้วครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็เป็นเหตุของการประทานอัลกุรอานด้วย
ครับผม
ในอดีตก็ก็คืออยู่ว่านะในอดีตมันก็คือคนในปัจจุบันมันก็คือคนนั่นแหละ
คือคนครับ
มันก็อย่างนี้แหละ
แต่ตวงเล็บด้วยคนปัญญาอ่อนนะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่า มีมีหูมีตามีสมองแต่ว่าไม่เห็นสัจธรรม
ครับ
กับพยายามที่จะบิด
อือฮึ
บิดข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้บิดแล้วเอาไปหลอกกับชาวบ้าน
ครับ
หรือพฤติกรรมของพวกยะฮูดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาชี้แจงเรื่องเอ๊ะจริงไหมเอาเอาสะใภ้มาเป็นเมียเนี่ยดูอย่างนี้ก่อน
ครับผมครับ
อย่างพวกยะฮูดที่หัวใจไม่ปกติ
อือฮึ
เวลาที่นบีสอนอิสลามเนี่ยมาแอบฟังมาเฝ้าฟัง
อืม ครับ
มาดักฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าให้ฟังในอัลกุรอานซัมมาอูนะลิลกะซิบคนพวกนี้แอบฟังเฝ้าฟังดักฟังเพื่อที่จะเอาไปโกหกต่อ
อือฮึ ครับ
คนอื่นๆน่ะเขามาหานบี มาเรียนเอ่อก็ก็ก็มาก็เปิดเผยแต่คนพวกนี้น่ะซุ่มซุ่ม
อือฮึ แอบฟัง
ซุ่มฟังแอบฟังเฝ้าฟังดักฟังดูสิมูฮัมมัดว่าไง
ครับ
ทำเป็นนบีมูฮัมมัดสอนอย่างนี้ก็เก็บเอาเรื่องนี้ไปนะเอาไปบอกกับคนที่ไม่ได้มาฟังโดยตัวเอง
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าซัมมาอูนะลินกะซิบฟังเพื่อที่จะเอาไปโกหกซัมมาอูนะลิเกามิลอาคารินลัมยะอะตูกะเอาไปโกหกกับคนที่ไม่ได้มาฟังโดยตัวเองอ่ะไม่ได้มาดูโดยข้อข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง
อืม ครับ ครับครับ
ก็เอาไปโกหกมดเท็จดูสิมูฮัมมัดมันสอนอย่างนี้ดูสิมูฮัมมัดมันพูดอย่างนี้ดูสิมูฮัมมัดมันพูดอย่างนี้ในอดีตเนี่ยมีแล้วในปัจจุบันมีไหม
ครับ มีอีก
ก็ก็อย่างนี้แหละ
ครับ
คนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือคนที่ไม่มีโอกาสได้มาดูเองว่าคำสอนของอิสลามเป็นยังไง
ครับผม
ก็ไปหลงกลอยู่กับพวกนี้ที่เอาไปบิดเบือนที่เอาไป แต่ถ้าเขามาดูได้จริงๆอ่ะ หัวใจเขาบริสุทธิ์เขาก็น้อมรับอิสลามเพราะงั้นเนี่ยเราจะเห็นในยุโรปอ่ะสถานการณ์อย่างเงี้ยทำให้บรรดาผู้คนหลั่งไหลแห่แหนมารับอิสลามกันเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักฟุตบอลอะไรต่ออะไรเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดข้อสงสัยทำไมถ้าอิสลามเลวร้ายอย่างนี้ทำไม
ครับ ครับ ครับ
อิสลามยังดำรงสถานะเป็นศาสนาอยู่และบรรดาผู้คนยึดถือกันครึ่งค่อนโลก
ครับ
พอไปเห็นจริงๆอ่านั่นได้เจอสัจธรรม เพราะงั้นอัลลอฮ์เล่าให้ฟังในอดีตมีคนพวกนี้อยู่นะ ฟังแล้วก็เอาไปโกหก
โกหก
กับคนที่ไม่ได้มีโอกาสดูไม่ได้มีโอกาสฟังโดยตัวเองอ่ะเห็นไหมนี่ปัจจุบันก็มีอย่างนี้
ครับผม เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
ครับ
ก็คนก็คือคนเนี่ย
ลักษณะลักษณะเหมือนกันเดะเลย
คนก็คือคนอย่าไปทางไหนล่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยอย่างในกรณีที่กล่าวหาใส่ร้ายว่านบีมูฮัมมัดเอาสะใภ้มาเป็นเมีย
อือฮึ
จริงไหม โอ้โหถ้าจริงเนี่ยย่อยยับเลยมูฮัมมัดนี่โอ้โหเป็นเป็น
อืม
เขาเรียกศาสดานะ
ครับ
อืมเป็นศาสดาได้ยังไงหรือเป็นศาสนาแต่ผมไม่นิยมใช้คำว่าศาสดา
ครับ
เพราะนบีมูฮัมมัดไม่ได้แต่งศาสนาขึ้นเอง
ครับผม
ถ้าเป็นจริงนะโอ้โห อาจารย์มุนดิษ
อ้าวแม่
ไม่ไม่ไม่เหลือมาถึงเราแล้วอิสลามนะมาไม่ถึงเราแล้วย่อยยับป่นปี้ไปหมดแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
แล้วข้อเท็จจริงเป็นไง ข้อเท็จจริงก็คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับ
เป็นบุคคลธรรมดาอัลลอฮ์ก็ยืนยันในอัลกุรอานให้ประกาศอินนามาอานะบะชะรุมมิสลุกุมฉันก็เป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดาเหมือนอย่างกับพวกเจ้านี่แหละยูฮาอิลัยยะแต่ต่างจากพวกเจ้าก็คือมีวะฮีมายังฉัน
ครับ อืม
เพราะงั้นนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคือคนธรรมดา
มีภรรยาได้ มีลูกได้
ศาสนาอิสลามเนี่ย ไม่ได้ปฏิเสธธรรมชาติของความเป็นมนุษย์
ครับผม
ว่าถ้าใครจะ ยึดถือศาสนาแล้วก็จะต้องสละตัดทางทางโลกหมดนะไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่หลงหรือไม่อะไรต่ออะไรไม่ใช่เพราะธรรมชาติของความเป็นมนุษย์แต่อิสลามสอนว่าให้ควบคุมให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สลัดออกทั้งหมดเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่ว่าให้มีรักได้รักให้อยู่ในขอบที่ถูกต้องโกรธให้อยู่ในกรอบที่ถูกต้องโลภหลงให้อยู่ในกรอบขอบที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
อ้าวเหมือนอย่างอาจารย์มุนดิตเป็นนักการศาสนาใช่ไหม
ครับ
เป็นคนไหม
เป็นคนสิ
ก็ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักการศาสนาแต่ก็เป็นคนก็ยังมีความรู้สึกมีเลือดเนื้อเชื้อไขยังมีความ
ครับ ใช่ครับ
ต้องการเหมือนอย่างกับคนอื่นแต่มีศาสนาคุมไว้ความต้องการของอาจารย์มุนดิตไม่ใช่เจอใครก็ลากเข้าห้องแล้วก็ข่มขืนเลยไม่ใช่
อือฮึ
หรืออะไรไหม
<laughs> ครับ
มีศาสนาคุมอยู่นี่ไง
ใช่ครับ
มีศาสนาอ้าวอะไรก็ มีนี่เนี่ย
อือฮึ
ศาสนาศาสนาอิสลามไม่ปฏิเสธธรรมชาติของความ
อืมครับ
ของความเป็นมนุษย์แล้วถามว่านบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยมีครอบครัวไหม
มีครับ
มีครอบครัวมีลูกไหม
มีสิ
มีอ้าวไปดูภรรยาคนแรกของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมภรรยาคนแรกของท่านนบีเนี่ยไม่ใช่สาวรุ่นรุ่นนะ
ครับ อือฮึ
อ้าวโดยธรรมชาติของของผู้ชายเนี่ย เห็นก็อ้อๆเนี่ยโอ้โหเห็นไหม
ครับ
เลือดฝาดมัน
<laughs>
มีอะไรต่ออะไรใช่ไหมบางทีแหม
ครับผม
เราเห็นแล้วเนี่ยกีใจแป้วแล้วนะ
<laughs> คือคือใจแป้ว
อืมก็ธรรมดานี่นี่คือคือธรรมชาติแต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยภรรยาคนแรกของท่านกับเป็นหญิงม่าย
ครับ คือคน
และอายุแก่กว่าอีก
อืม
ชื่อคอดียะห์
ครับ
หญิงม่ายคนนี้แหละมีลูกให้แก่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสี่คนนึกเป็นลูกสาว
ครับ
ก็คือท่านหญิงไซนับท่านหญิงรุกอยยะห์แล้วก็ท่านหญิงอุมุลกันซอมแล้วก็ท่านหญิงฟาติมาแล้วถามว่าท่านนบีมีลูกชายไหม
มีครับ
มี นบีมีลูกชายชื่ออิบรอฮีมตายไปตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่
ครับ
และในวันที่อิบรอฮีมตายเนี่ยเป็นวันที่เกิดสุริยคราส
อืม
บรรดาผู้คนก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะลูกนบีตายถึงเกิดสุริยคราสบางคนก็บอกเพราะเกิดสุริยคราสทำให้ลูกชายของนบีตาย
อืม
นบีก็ เรียกคนมาละหมาดแล้วก็คุตบะห์ชี้แจง เพราะว่าอะกีดะห์ของความเชื่อของบรรดาผู้คนกำลังจะ
ครับ กำลังจะเพี้ยน
กำลังจะเพี้ยนละ ลูกชายของนบีชื่ออิบรอฮีมตายไปตั้งแต่ยังเล็ก
ครับ
มีไหมมีลูกชายมี
อืม
ชื่ออัลกอเซม
ครับ
เกิดกับ ภรรยาที่ชื่อยูไวริยะห์ ชื่อกอเซมกอเซมก็ตายไปตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่แล้วก็กอเซมนี่แหละทำให้นบีได้รับฉายาว่าอบูกอเซมแปลว่าพ่อของกอเซมกอเซมก็ตายไปตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่เพราะงั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีลูกชายที่เติบใหญ่จนกระทั่งแต่งงานแล้วก็ให้หลานแก่ท่านนบีที่เป็นลูกชายนะ
ครับ ครับ
แต่ลูกสาวมีมีครอบครัวมีมีหลานให้กับนบีแต่ลูกชายไม่มี อ้าวเมื่อนบีไม่มีลูกชายแล้วนบีจะเอาสะใภ้ที่ไหนมาเป็นเมีย
นั่นน่ะสิ
ตามข้อกล่าวหา
ครับแล้วตกลงนบีมีลูกชายเหลืออยู่ไหมครับ
เออ
อืม
มีหรือไม่มี
ครับ
อ้าวถ้าถ้ามีว่ามา
อ่าฮะ
ไม่มี
ครับผม
อ้าวไม่มีแล้วจะเอาสะใภ้ที่ไหนล่ะ
อืม
ฮะ
ครับแล้วแล้วก็คนซอฮาบะห์ครับ
นั่นไง เพราะเพราะงั้นเพราะงั้นก็ต้องพยายาม
ครับผม
พยายามที่จะไปอุปโลก
อืม
เด็กที่ไหนสักคนหนึ่งให้มาเป็นลูกของมูฮัมมัดให้ได้
อืม
เพื่อที่จะมันให้ให้สมจริงสมจังให้เข้าเรื่องนี้เขาเรียกว่าสร้างนิยาย
ครับ
แต่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอาเด็ก มาเลี้ยง
อือฮึ
เอาเด็กมันอยู่ในความอุปการะ อย่างที่อยู่กับนบีเลยก็คือเซดอิบนุฮาริซะ
ครับ ครับ
เซดลูกของฮาริซะ
อืม
ไม่ใช่ลูกของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะไม่ใช่เพราะลูกชายชื่ออิบราฮิมตายตั้งแต่ยังเล็กๆลูกชายของนบีเองชื่อกอเซมตายตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่แล้วเซดลูกใครเซดอิบนุฮาริซะ
ไม่ใช่นะครับ ครับ
เวลาบรรดาผู้คนกล่าวขานก็เซดอิบนุฮาริซะ จนกระทั่งอยู่กับท่านนบี แล้วก็ก็ถูกกล่าวขานว่าเซดลูกของมูฮัมมัดเซดลูกของมูฮัมมัด
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่จนกระทั่งนบีบอกให้เรียกชื่อพ่อให้เรียกชื่อพ่อของเขา
อืม
อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาอ้างว่าคนลูกของคนนั้นไปเอาลูกของใครมาเลี้ยงก็ได้แต่ว่าอย่ามามาทึกทักเป็นลูกของตัวเอง
ครับ
อ้าวไอ้อะไรนะ เรียก อาหรับเนี่ยเขาจะไม่ได้มีกล่าวขานนามสกุลเขาจะเอ่ยชื่อพ่อ
ครับ
อ้าวเซดลูกของใคร
ไม่ใช่เป็นการล้อกันนะ
นะ
ถ้าถ้าเอ่ยชื่อพ่อนี่บ้านเราเขาเรียกว่า
ล้อชื่อพ่อ
ด่าล้อชื่อพ่อ
บ้านเรานั่นแหละตอนสมัยเด็กๆใช่ไหมเอาเอาเขียนหัวกัน นี่นี่นี่พ่อมึงนี่พ่อกูตามภาษาเด็กๆฮารามตั้งแต่เล็กๆว่าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้สอนอิสลามเนี่ยด่าพ่อตัวเองกันนะนะอย่างนั้นเอาเอาเว้นไว้ก่อน
ใช่ ครับ ครับ
เอาตอนนี้ เซดเนี่ยเป็นลูกของฮาริซะ
ครับ
ก็อยู่กับท่านนบีมาจนกระทั่งเติบใหญ่เป็นหนุ่มวัยเจริญพันธุ์นบีก็แต่งงานให้
อือฮึ
ไซนับ
ครับ
บินติยาชินนบีก็ก็แต่งงานให้กับไซนับ ปรากฏว่าครอบครัวของเซดก็อยู่กันได้พักหนึ่งก็ระหองระแหงก็มีอันเลิกกันไป
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานเนี่ยเราวะญนากะฮาเราได้ให้เจ้าไปแต่งงานกับกับกับ
อืม
ท่านหญิงไซนับเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เกิดจากอารมณ์ความต้องการของนบีเอง เปล่านั่นคือคำบัญชาของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นบัญญัติในอัลกุรอานนะ
ครับ
ที่จะมากล่าวหาว่า
อืม
นบีมุฮัมมัดเนี่ยบังคับให้เซดหย่าเมียเพื่อที่จะไปแต่งเองเอาถ้างั้นทำไมไม่ขอเองแต่งเองทีแรกเลยล่ะ ต้องให้ไปแต่งกับเซดก่อนทำไมอ่ะ
ครับ เดี๋ยวตรงนี้นิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปส่วนเรื่องของภรรยาเพราะว่าเซดเนี่ยเพราะว่ามีนักวิชาการเขาแปลว่าตรงนี้เนี่ยท่านเซดเนี่ยซอฮาบะห์ท่านเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมครับอาจารย์แล้วอาจารย์จะบอกว่าไม่ใช่ลูก ยังไงครับ
เออเนี่ยคือ ลูกที่ทางภาษากฎหมายเขาเรียกว่าผู้สืบสันดาน
ครับ ครับครับ
ไม่ใช่
อือฮึ ไม่ถือว่าเป็นลูก
ไม่ใช่
ครับ
ทุกวันนี้ผมก็อุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้าอยู่แต่ลูกใครลูกใครก็คือลูกคนนั้นแล้วก็เรียกผมอาจารย์
ลูกคนอื่น ครับ อืม
เรียกครู
อืม
ไม่ไม่เรียกพ่อลูกลูกลูกจริงเรียกพ่อ
ครับ
แต่ไม่ใช่ลูกตัวเองก็ก็เรียกก็คือ
ในระบบอิสลามนี้ไม่มีลูกบุญธรรม
ถ้าสมมติจะเอาเอาใครมาอุปการะเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นลูกสาว
อือฮึ
เวลาเติบโตเติบโตขึ้นมาเวลาจะแต่งงานจะขอวลีจะเอาใครเป็นวลีก็พ่อจริงๆของเขา
อืมครับ
เพราะงั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงอัลกุรอานในเรื่องนี้มากานะมุฮัมมัดุนอาบาอะฮัดิมบิริยาลิกุมมุฮัมมัดไม่ได้เป็นบิดา ชายใดในหมู่พวกเจ้า
ครับ
อัลลอฮฺลงบัญญัติเรื่องเรื่องลูกบุญธรรม
ครับ
คือถ้าในทางกฎหมายอาจารย์มุดิษไปเอาลูกใครเขามา
อือฮึ
เอามารับเลี้ยงแล้วก็จดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมก็มีสิทธิ์ในการกินมรดกมีสิทธิ์ใน
ตามกฎหมายครับ
อะไรตามกฎหมายทุกอย่างแต่ในอิสลามไม่ก็คือพ่อจริง
ครับ
สืบสืบเชื้อสายจริง
ครับ
คือจะไม่จะจะไม่คละเชื้อสายไม่รู้ลูกใคร อะไรใครสืบเชื้อสายกันจริงๆเพราะงั้น
อืม
ในระบบลูกบุญธรรม ลูกบุญธรรมที่จะยึดเป็นลูกของตัวเองกินมรดกด้วยอะไรด้วยไม่ไม่ได้
อือฮึ
ไม่มี
ครับ
แล้วโดยข้อเท็จจริงเซดก็ไม่ใช่ลูกของ มูฮัมหมัด
จริงๆครับไม่ใช่ลูกจริงๆครับ
ไซนับบินติยะชินก็ไม่ใช่ลูกสะใภ้
อือฮึ
ของมูฮัมหมัดแล้วการที่นบีมูฮัมหมัดไปแต่งงานด้วยหลังจากเซด เลิกรากันไปแล้วก็ไม่ใช่ความต้องการความปรารถนาอารมณ์ใคร่ของมูฮัมหมัดที่ต้องการแต่อัลลอฮ์ บัญชาให้ไปแต่งงานเพื่ออัลลอฮ์ได้ลงข้อบัญญัติเรื่องบุตรบุญธรรมในอิสลาม
อัลลอฮ์วะฮีให้ครับ ครับ อืมครับ
อืม
ประเด็นมันเป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าคนที่ไม่เข้าใจนี่เสร็จเลย
แล้วก็ยัดเยียดสิยัดเยียดเพราะว่าต้องต้อง
ครับ
ทำให้มูฮัมหมัดเสียหายให้ได้นี่แหละเอาลูกสะใภ้มาเป็นเมีย
อืม
ว่าลูกชายไม่มีก็ต้องไปพยายามเอาใครที่จะ สักคนหนึ่ง
ครับ
ให้เป็นลูกให้ได้เพื่อที่จะให้สมสมจริงสมจัง
อืม ครับผม
เนี่ยศัตรูของอิสลามตั้งแต่อดีต
อือฮึ
ก็กระทำการอย่างนี้ และในปัจจุบันก็นั่นแหละ
ครับ
วนซ้ำซ้ำรอยเดิมมาแล้ว
ครับครับครับอาจารย์ครับประเด็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องชี้แจงไหมครับ อย่างเราเนี่ยมีเป็นผู้รู้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับอิสลามเนี่ยต้องชี้แจงไหมครับ
เราต้องชี้แจงตามข้อบัญญัติของศาสนา
ครับ
ข้อชี้แจงตามข้อเท็จจริง
อือฮึ
เพราะอิสลามเนี่ยพูดเมื่อไหร่มันก็เป็นอิสลามอยู่วันยังค่ำแม้ว่าใครต้องการที่จะดับรัศมี
ครับ
ยูรีดูนะลิยุตฟิอูนูรัลลอฮิบิอัฟวาฮิฮิมเนี่ยอัลลอฮ์ว่า
ครับ
พวกเขาเหล่านั้นต้องการที่จะดับรัศมีของอิสลามด้วยปากด้วยลมปากของพวกเขาเองวัลลอฮุมุติมมุนูริฮี
ครับ อืม
แต่อัลลอฮ์ทำให้รัศมีของอิสลามนั้นเจิดจรัส เขาไม่สามารถที่จะดับรัศมี
ครับ
ของอิสลามได้เพราะเพราะงั้นเนี่ยถึงว่าน่าสงสาร
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าอันนี้เป็นคนต่างชาติใช่ไหมฝรั่งตาน้ำข้าวชื่ออะไร
โรเบิร์ตสเปนเซอร์
เออฝรั่งตาน้ำข้าวแล้วก็คนไทยก็เอามาแปลแล้วคนไทยก็จะตกเป็นเหยื่อ
อืม
เป็นผู้น่าสงสาร
ครับ
เสพข้อมูลที่ผิดผิด โดยที่ไม่ได้มีโอกาสรับรู้สัจธรรมแต่ว่าเราเองก็เป็นกระบอกเสียงที่จะให้ข้อเท็จจริงของอิสลามเอาเพราะงั้น
ครับ
เมื่อกระบอกเสียงมันมันไปสื่อไปถึงไหนถ้าท่านอยากจะรู้ข้อเท็จจริง ว่าจริงไหม พิสูจน์เรื่องราวของอิสลามเนี่ยท้าให้พิสูจน์ตลอดไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่ลึกลับไม่สามารถพิสูจน์ได้จะเชื่อศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้านี่ยังเรียกร้องให้พิสูจน์ไม่ใช่ให้เชื่อแบบกำปั้นทุบดิน
ครับ ถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆได้ปล่อยให้เขาพูดไปอะไรได้ไหมครับเราเป็นทั้งๆที่เรารู้แหละว่ามันผิดเนี่ย
โอ้ ถ้าคนที่ไม่มีความรู้
ครับ
ก็ไม่ไม่รู้จะเอาอะไรไปชี้แจง
อือฮึ
ผมเองก็ไม่ใช่แปลว่ารู้มากมายนะเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้คนอื่นไม่มีความรู้คือเราทำหน้าที่ตามกำลังเท่าที่เรามีความสามารถเพราะถ้าเราเป็นบ้าใบ้
ครับ อือฮึ
เราพูดได้
อืม
เหมือนอย่างเราเนี่ยเราพูดได้ไหม
ได้ครับ
มีใครเอาเข็มมาเย็บปากเราไหม
ยังไม่มี
แล้วข้อเท็จจริงเอากุรอานเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ เราเราพูดได้ไหมเราชี้แจงได้ไหม ในขณะที่เรื่องราวของอัลลอฮ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาไม่พูด
อืม
ในขณะที่เขาพูดได้เขาชี้แจงได้เขาเขาไม่พูด
ครับ
ในวันกิยามัตเนี่ยอัลลอฮ์จะถามหะดีษในสุนันติรมิซีอัลลอฮ์ถามว่ามามานะอากะอันตะกูลาฟีกะซากะซากะซาวะกะซาอะไรที่มาห้ามเจ้าที่ไม่ให้เจ้าพูดอย่างนี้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 
อืม
กอลูพวกเขาจะตอบกับอัลลอฮ์ว่าคอชยะตุนาส เกรงมนุษย์กลัวมนุษย์อัลลอฮ์จะถามเขาว่าฟาอียายะฮักกะอันตักชาข้าไม่ใช่หรือที่เจ้าควรจะกลัวนะ
ครับ
ว่างั้นอัลฮัมดุลิลละห์เราทำหน้าที่ของเราแล้วทำหน้ามีปัญหาเราก็ชี้แจง
ครับ
เรื่องเรื่องจริงอิสลามเป็นอย่างนี้
อืม
อืม
อาจารย์พูดแบบนี้ขนลุกเลย
ฮะ
<laughs> กลัวมนุษย์นะครับอัลลอฮ์บอกฉันไม่ใช่เหรอที่เท่าต้องกลัวเนี่ย
กลัว เออเพราะงั้นเราก็ใคร เมื่อเมื่อเอาเหมือนอย่างที่ท่านผู้ชมที่เป็นมุสลิมนะ ท่านก็เอาประเด็นเหล่านี้ไปชี้แจงกับคนคนที่คนไทยที่จะตกเป็นเหยื่อที่จะไปเสพไอ้หนังสือแปลหรือไอ้ไอ้เรื่องที่
ครับ ครับผม ครับ
มันไม่จริงเนี่ยเนี่ยที่มาแพร่หลายผมไม่ทราบว่ามีใครแปลหรือยัง แต่ว่าเท่าที่รู้ข้อมูลก็คือไปเอาไอ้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 เรื่องของไอ้คนนี้เอามาโพสต์ตามเว็บไซต์
อืม
อะไรต่างๆแต่ที่เป็นหนังสือไม่ทราบว่าเขามาแปลแล้วเราก็ไม่ยินดีที่จะประชาสัมพันธ์หนังสือให้เขา
ครับ
อืม
หนังสือนี่ชื่อยาวเหมือนกันผมจะเอามาอ่านให้ฟังกับไม่เอา
เอ่อใครใครอยากได้สัจธรรมใครอยากหลงทาง
ครับ
ปัญญามีพิสูจน์เอา
ครับ แม่อาจารย์ครับ